สำหรับเรื่องที่เป็นความรู้ที่ได้รับก็คือ การฟังผู้อื่นให้มากๆนะคะ เปลี่ยนมุมมองไม่ได้ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในคลาสแล้วชอบคือเรื่องใด คือการที่ได้คุยมากๆกับพี่ข้างๆพี่จอยนะคะ แล้วก็กับเพื่อนๆคนอื่นเงี้ยค่ะ เหมือนกับเราได้เรียบเรียงความคิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้เนี่ย คือเราได้ใช้ความคิดเยอะมาก แล้วก็จบแล้วไปปฏิบัติได้เลยค่ะ คุณตั้งใจไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องแรกในเรื่องใด คิดว่าต้องยอมรับในความสไตล์ของผู้นำของเรา แล้วก็ในการว่าต้องมองลูกน้องเป็นแบบให้เขาเต็ม10ก่อนนะคะ
ครับโอเคครับขอเสียงปรบมือครับผม
ครับ เรื่องที่เป็นความรู้ที่คุณได้รับนะครับก็คือ ผมได้รับความรู้เรื่องหลุมพรางต่างๆนะครับแล้วก็เทคนิคการเอาชนะหลุมพรางนะครับทำให้เรารู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเคสแล้ว คุณชอบเรื่องใดนะครับ ชอบทุกเรื่องที่เป็นเวิร์กช็อปนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่ข้างๆนะครับ มันสอนให้เรา รับฟังคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่จะนำไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นครั้งแรกนะครับก็คือ โดยที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะเป็นคนตัดสินใจให้น้องซะส่วนใหญ่แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาให้น้องซะส่วนใหญ่นอนตี 3ตี 4ก็มีโทรศัพท์โทรไปบางทีก็ต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหานะครับตรงนี้ผมจะนำไปพัฒนาให้ทีมงานสามารถแก้ปัญหาตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ขอเสียงปรบ